เล่นเป็นตัวเองไหมคะ
เป็นคนที่
เดี๋ยวขอดิกชันนารีด้วยนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เป็นคนที่แบบว่าครบรสแต่ว่าไม่ได้แสดงออกมากค่ะอือฮึ
ผม อ๋อ ครับ
อย่างนี้เล่นละครพีเรียดต้องพูดภาษาไทยชัดเจนมากๆใคร
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ติวภาษาให้คะ
ป้าแจ๋วค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
นะครับ
ป้าแจ๋วค่ะ
ครับ
ใช่ก็กว่าจะลงตัวก็ยากเหมือนกันนะคะเพราะเป็นคนที่สีหน้าชัดแต่ว่ามันก็ต้องแบบลดลง
ครับ อ๋อหมายถึงว่าต้องลด volume ของตัวเองลงอีก step หนึ่งเพื่อให้เข้ากับ
ใช่ค่ะ
character
คนสมัยก่อนจะไม่ค่อยแบบว่า
ทำไมรู้ดีอ่ะ
คนสมัยก่อนจะไม่ค่อยแบบว่าหน้าชัดเท่าไหร่
ทำไมเธอรู้อ่ะ อืม
คนสมัยก่อนเล่นแบบเก็บอารมณ์อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมคุณรู้อ่ะ
ไหนไหนไหน อ่า
ผมก็ป้าแจ๋วเขาอยู่เป็นผู้กำกับผมเรื่องตามรักคืนใจไง
อ๋อใช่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 อาจจะมาปรึกษากันบ้าง
แล้วป้าแจ๋วมาถามว่าอะไร
มาบอกให้ฟังว่าเป็นไงบ้างละครเรื่องนู้น
เอาก็อยู่คนละกองกันนะ ก็อยู่คนละกองกันแล้วทำไมต้องถามกันด้วยอ่ะต้องบอกอะไรกันด้วยอ่ะ
ผมวาดรูปอยู่ต้นทีนะ
พี่ป๊อกปล่อยให้น้องวาดรูปเดี๋ยวเราต้องมีเกมเล่นกันอีก
อ๋อโอเคโอเค อ๋อเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้แฟนคลับเนี่ยขึ้นมาเล่นเกมกับทั้งสองท่านด้วยนะครับผม
น่ารักเชียว
คุยเรื่องละครต่อดีกว่ายาย่า
ได้ค่ะ
เมื่อกี้บอกมีหนึ่งในซวงกับอีกหนึ่งเรื่อง
เรามาคุยกัน
คลื่นชีวิตค่ะ
คลื่นชีวิตนะครับ
เล่นกับใครคะ
เล่นกับพี่หมาก
อ๋อ character เป็นยังไงครับ
อ๋อเรื่องนี้เป็นยังไงอะคะน้องย่า
เรื่องนี้จะแบบว่าแซ่บกว่าปกติค่ะ
ครับแซ่บไปถึงว่าจะแบบสนสนซ่าๆเลยเหรอ
อุ้ยไม่ใช่ค่ะคือเรื่องนี้จะดราม่าค่ะ
ครับ
เป็นแบบว่าเป็นคนที่เปรี้ยวเป็นคนที่ไม่ยอมคน
ว้าว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นคนที่ไม่ยอมคนด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะยังไม่อยากบอก
ดุไหมดุไหม
ก็ <coughs> ก็ดุค่ะ
ดุใช่ไหม
ไหนลองดุพี่ป๊อกสิ
เผ็ดๆค่ะ
ดุไม่ถามว่าพี่ณเดชน์เขาดุไหมดุไหม
พี่ณเดชน์ดุไหมคะ
ดุดุดุไหมดุไหม ดุไหม
ดุดุหนูเหรอคะ
เออเขาแบบดุไหม
ไม่ดุไม่ดุค่ะไม่ดุค่ะ
ไม่ รู้ได้ยังไงอ่ะ
อ้าว เอ้ยไม่ใช่
แม่
ก็ทำงานด้วยกันบ่อยไงคะไม่ดุค่ะ
อ๋อครับทำงานด้วยกันบ่อยนะครับผมมาพูดถึงเรื่องละครดีกว่านะครับ เราต้องมีจิตวิทยาในการพูดถูกต้องไหมครับ เราต้องหลอกล่อไปถามเรื่องอื่นก่อนนะครับค่อยๆตบเข้ามาค่อยๆตบเข้ามา
เดี๋ยวดู บอกพี่จ๋านะว่าถ้าเกิดว่า
นี่เห็นไหม ลงก้นผมหลายทีแล้วเห็นไหมเห็นไหม
บอกพี่จ๋านะว่าถ้าเกิดหนูเล่นละครเรื่องไหนอะต้องไม่มีพี่ป๊อก
แล้ว
ใช่ค่ะอุ้ย
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องที่ญี่ปุ่นนะครับผม
พี่ป๊อก
อยากฟังเหมือนกัน
ในวันที่ฝนตกนะครับ ช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่กองถ่ายนะครับทำงานเสร็จเร็วกว่าปกตินะครับ ก็จะมีเหตุการณ์นะครับที่ทำให้เราได้ไปกินข้าวกัน
ค่ะ
ไปเดินเที่ยวเล่นกัน ด้วยบรรยากาศที่
พี่
เย็นเย็น ผู้หญิงคนหนึ่งครับเกิดอาการตัวสั่นหนาว มีผู้ชายคนหนึ่งครับ เดินอยู่ข้างๆถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก แล้วก็คลุมให้
เฮ้ยนี่เรื่องไหนเนี่ย
พี่กำลังสร้างเรื่องอยู่
นี่
โอ้ย
มโนไป